นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สว
สวัสัดีครับ
สดีครับคุณครู
สวัสดีครับวันนี้นะครับครูก็จะมาสอนนะครับ วันนี้เป็นคลาสเรียนดนตรีคาบสุดท้ายก่อนที่เราจะปิดคลาสนะครับ
วู้
วันนี้
ปิดคลาสแล้ว
ปิดคาแล้วปิดคาแล้ว
ครูจะมาสอนนะครับ
ไม่ปิดคอร์ส
นักเรียนชั้นป .2/5 นะครับ
เย้
มีอยู่ทั้งหมด 200 คนนะครับ
เฮ้ย
เยอะจัง
วันนี้ครูจะ
เล่น Free Fire เราเปล่า
เอาดีเอาดี
มาสอนเรื่อง
Roblox
เมโลดี้สูงต่ำตอนนี้นักเรียนพอรู้ไหมว่าเมโลดี้ถ้าเป็นเสียงสูงเนี่ยมันจะมีให้ความรู้สึกเรายังไง มันมีลักษณะยังไง
ไม่รู้ครับ
แสบหูครับ
เฮ้ยเสียงสูงครับ
เดี๋ยวครู เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังนะครับเสียงสูงนะครับจะมีลักษณะของเสียงที่มีความแหลมนะครับ มีความแหลมแล้วก็จะมี
ครู beatbox ครู beatbox
เสียงที่บางนะครับ อย่างเช่น เสียงธรรมดาเป็นแบบโด ถ้าเป็นเสียงสูงนี่เป็น
โด
ซอ
เออ
แบบนี้
เก่งจังเลยเนี่ย
อันนี้พอเข้าใจแล้วอ้าวแล้วเสียงต่ำล่ะพอรู้ไหมรู้เสียงสูงไปแล้วพอรู้เสียงต่ำไหม
รู้ครับ อันนี้โด อันนี้ก็โดครับ
คนละต่ำนะครับ ถ้าเป็นเสียงโดถ้าเป็นเสียงต่ำนะครับอย่างเช่นเมื่อกี้ครู ให้ไปเป็นโดซอนใช่ไหมอันนี้จะเป็น โดซอนอันนี้คือเสียงต่ำนะครับ ก็คือจะให้ความรู้สึกที่เป็นเสียงที่ทุ้มแล้วก็มีความนุ่ม นะครับ ก็จะอยู่ในย่านเสียงที่มันต่ำ นะครับ คราวนี้ครูมี exercise ให้นักเรียนนิดๆหน่อยๆนะครับตอนนี้ให้นักเรียน เอาขึ้นมายืนกับครูก็ได้มาขยับไป
เอ้ย
นักเรียนขึ้นมายืนตรงกลางก็ได้
สูงกว่าครูอีกผมป.2 นะเนี่ย
โอเคคราวนี้ให้นักเรียนทำมือตามครู ยื่นมือออกมาอย่างนี้
ทำดีๆ เออ
ไม่ดีตรงไหนวะ
ครู
ครู hardcore มากเลย
ครูตีนักเรียนอ่ะ
ครูเป็นนักแสดงหรือเปล่า
ทำไม
เห็นหนังจะออกไหมภาคสาม
เอาปล่อยเงียบ ผ่านไปคราวนี้ถ้าเป็นเสียงสูงให้นักเรียนยกมือขึ้นแบบนี้ ซอนจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมแล้วกลับมาโดอันนี้คือเสียงกลางของเรา
ซอน โด
แล้วพอถ้าเสียงต่ำ ซอนให้นักเรียนเอามือลงอย่างนี้นั่งลงอย่างนี้นั่งลง
กระดูกใครอ่ะ
เหมือนพิงไฟตอนนี้เหมือนเราพิงไฟ
พิงไฟ
โอเคอันนี้เป็นเสียงต่ำจำไว้นะถ้าต่ำมากกว่านี้ถ้าเป็นแบบโด
ครับ
ให้เราเอามือลงมาแตะพื้นอย่างนี้ โอเค คราวนี้กลับมาอยู่ท่าแรกก่อน คราวนี้ถ้าเป็นเสียงสูงมากเมื่อกี้เสียงสูงแค่นี้ใช่ไหม
ครับ
เสียงสูงมากแบบโดให้เรากระโดด
เรื่องมากจังวะ
แบบเขย่งขึ้น โอเคครับคราวนี้
กระโดด
ให้นักเรียนเอามือลงก่อน
ครับผม
มาคราวนี้ครูจะให้โจทย์นักเรียนก็คือครูจะบอกเมโลดี้เป็นเมโลดี้สั้นๆเป็นเพลง สั้นๆแล้วให้นักเรียนทำตาม นักเรียนเตรียมตัว โด
โด
โด ซอน โด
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 โด โด
โอเค อันนี้ exercise เล็กๆคราวนี้ครูจะไม่ทำตามแล้วครูจะ ให้เป็นชุดเดี๋ยวครูจะบอกตอนแรกก่อนมา โดซอนไม่อันนี้ฟังเมโลดี้ก่อนก็ได้โดซอนโดซอนซอนโด เอาคราวนี้ให้นักเรียนทำตาม 3 4โดซอนโด
โดซอนโด
ซอนซอนโด
โอ้
โอเค
พ่ออย่าอือดิ
เออ
เฮ้ย คราวนี้ครูจะลองให้มันยากขึ้นคราวนี้เราจะให้นักเรียนทำ slow phrase ด้วยก็คือการที่แบบเราจะไล่เสียงขึ้นไปใช่ไหมเหมือนครูจะบอกโดเรมีฟาซอลลาทีโด ให้เราค่อยๆไล่มือขึ้นไป พอตอนลงมาก็ทำเหมือนเดิมแต่ว่าทำกลับกันโดทีลาซอนฟามีเลโด โอเคไหม
ครับ
โดย
โอเค
ครับ
คราวนี้ครูจะเอาเข้าไปใน ชุดเพลงสั้นของเรานะก็จะเป็น โดซอนโดซอนซอนโดโดเรมีฟาซอนลาทีโดทีลาซอนฟามีเลโด โอเคไหม
ปสอง
อ๋อ
เออ โอ้ยห้องคิงห้องคิง
เดี๋ยว
อ๋อคิง
ขยับแล้วเมื่อกี้ห้อง5อันนี้กลายเป็นห้อง1แล้ว
อ๋อเย
โอเค่มา3 4โดซอนโดซอนซอนโดโดเรมีฟาซอนลาทีโดทีลาซอนฟามีเลโด
เฮ้ยทำไมเก่งจังอ่ะเฮ้ย
เอ้ ยเราห้องคิงเราห้องคิง
โอเคโอเคอ้าวคราวนี้เราจะมาเพิ่มโน้ตที่ต่ำลงไปอีกแล้วก็โน้ตที่สูงขึ้นไปอีกจำได้ไหมเอาลองทวนถ้าโน้ตสูงโดเราทำไง
เออ
โอเคขย่งนะครับ
โอ้โหกระดูก
โอ้นักเรียนไขข้อไม่ดีนะครับ
ปสอง
สอง ต่อไปถ้าโน้ตต่ำมากโด ทำไง ทำได้เหมือนกบนะครับขึ้นมา
ไม่เหมือนช้างเลย
ขึ้นมา คราวนี้ครูจะให้ชุดคำสั่ง อินโฟไหวแล้วทีนี้ เป็นโดซอนโดซอนซอนโดโดเรมีฟาซอนลาทีโดทีลาซอนฟามีเลโดซอนโด โด
อืม
โอเคจบท่าสุดท้าย
นี่ปสองอีกแล้ว
โอเค นี่ป.2 ป.2 มาคราวนี้พร้อมกัน3 4
ช้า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 
โดซอนโดซอนซอนโดโดเรมีฟาซอนลาทีโดทีลาซอนฟามีเลโดซอนโด โด เย้ตบมือให้ตัวเองครับ
เอ้
เอ้ย
ย
อ้าวคราวนี้ครูจะให้เป็น เอ็กซ์ไซส์ใหม่ก็คือให้นักเรียน2คนเนี่ยเลือกมาว่าใครจะเป็นเสียงสูงใครจะเป็นเสียงต่ำให้เราเลือกนะ
ผมเสียงสูงครับคนนี้เสียงต่ำ
โอเค
ผมต่ำครับ
เอาคราวนี้
เสียงต่ำยังไง
ผม
ให้นักเรียนลองคิดท่ามาคนละท่าถ้าเป็นเสียงสูงจะเอาท่าอะไรถ้าเป็นเสียงต่ำจะเอาท่าอะไร
นะครับ โอเคโอเค
คิดได้ยังคิดได้
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
ได้ครับ
ถ้าเสียงสูงจะทำยังไง โอ้ย้อนสอนโอเคเอาถ้าเป็นเสียงต่ำล่ะ โอ้โหโอเค
หลงแท้
คราวนี้พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
เอาละครับ
ครูจะให้เป็นชุดคำสั่งก็จะเป็น โดสอนโดโดโดสอนสอนสอนโด
หอ
โด ดู
แล้วมันต้องทำยังไงนะ
อ่ะ ลืม
อ่า ครูจะจวนอีกรอบ ยังวะโอเคโดสอนโดสอนสอนสอนโด โอเคไหม
นะครับมาฮะ
โอเค สามสี่โดสอนโดสอนสอนสอนโดเอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
เอาเสียงสูงเสียงต่ำเนี่ย
เสียงสื่อละนี่
อันนี้หัก
อ๋อ
เฮ้ย
300 คะแนน
เฮ้ย
โอ้
โอ้
ออกห้องไปเลย
เอาใหม่
โด
มา
มือดู สอน ดูสอนสอนดู
เออก็ต้องเสียง
โอเค สามสี่โดสอนโดสอนสอนสอนโด
เออถูกแล้วไม่มีได้
โอเค อ้าวถือว่าได้เมื่อกี้ถือว่าได้เย่
ไม่น่าทำเหมือนกันเลย
อ้าว คราวนี้ สุดท้ายครูจะให้นักเรียน ไล่สเกล โดเรมีฟาซอลลาทีโดโดยที่ให้นักเรียนทำท่า slow phrase ทำยังไงเมื่อกี้ครูสอน โดเรมีไม่ใช่ ให้คิดท่าใหม่ก็ได้ให้ทุกคนคิดท่าใหม่ว่าเนี่ยที่เราไล่ขึ้นแล้วก็ไล่ลงเนี่ยเราจะเอาท่าอะไร เอาท่าอะไร
อ่ะ โดเรมีฟาซอลลาดีโดครับ
โอเคเท่ากัน
นี่ มาเรโด
ย้อนสอน
โอเค
ครับผม
คราวนี้ให้นักเรียน
เห็นอะไรอ่ะ
อุ้ย
<laughs> คราวนี้ให้นักเรียนไล่สเกลสองรอบพร้อมทำท่าตามด้วยนะครับก็คือไล่ไปไล่กลับสองรอบโอเค พร้อมแล้วเริ่มเลยครับ สามสี่โดเรมีฟาซอลลาทีโด เอาไม่ท่องอ่ะ
เอา
เอาใหม่มาเมื่อกี้แค่ตัวอย่าง
กอไก่ฮอฮูก
พร้อมแล้วเริ่มเลยครับ
โด
โดเรมีฟาซอลลาทีโด
เรมีฟาซอลลาทีโดทีลาซอลฟามีเรโด
ทีลาซอลฟามี
เย่
เอ
ปสองมันเก่งจังวะ
เอ้
เอาคราวนี้นักเรียนพอรู้หรือยังว่าโน้ตเสียงสูงกับโน้ตเสียงต่ำมันให้ความรู้สึกยังไง
ดูแล้วครับ
เอาละครับ
โน้ตเสียงสูงให้ความรู้สึกยังไงครับ
สูงครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ปสองปสอง
เอาสอง
โอเคโอเค เอาแล้วพอโน้ตเสียงต่ำล่ะ
ต่ำครับ
นี่ตบมือเลย
เอ้ ย
ขอตรง
คาบนี้ก็มีแค่นี้นะครับก็ คราวนี้ก็ให้นักเรียนพักรับประทานอาหารนะไปเรียนคาบต่อไป
ๆเอ
นักเรียนหมดทางเคารพ
นะครับ
ขอบ
ขอบคุณครัับ
ขอบคุณคร บ
พอดีเพื่อนโดดเรียนครับมีผมสองคน